รถคันนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เราสามารถพุ่งแรง โหสามร้อยห้าร้อยโอ้โหเอาลงรถเขาโอ้โห โอ้พี่ขอบคุณมากพี่ช่วยผมไว้ไว้อย่าปล่อยผมลงเฮ้ยรถผมรถผมพี่ ฮัลโหลครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม Artist Gamer วันนี้เรามาอยู่กับเกม จี ที เอ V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  เห็นรถข้างหลังนั่นไหมครับ นั่นคือรถที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ ฮอนด้า แจ๊ส จี เค นะครับ สองพันสิบสี่ นะครับผม เราไปดูกันว่ารถคันนี้ภายนอกจะสวยยังไงนะครับ คันนี้ไม่เน้นภายในนะ ภายในจะแบบเรียบง่ายมากนะครับผม อ่าฮะ เรามาดูกันดีกว่า ดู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  เห็นนี่ไหมครับ ไฟนะ อ่า ไฟ ไฟเลี้ยว ล้อ ที อี นะครับ แต่ว่า ที อี อย่างเงี้ยมันไม่เหมาะกับรถ แจ๊ส จี เค เท่าไหร่นะครับ นี่ ดู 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 สวยงาม สวยงาม ตรงนี้นะ ขอบประตูเนียนนะ ขอบประตูเนียนนะ นี่มีรูกุญแจด้วย ผมเห็นรูกุญแจด้วยนี่ อ่าฮะ แล้วก็ข้างหลังนะครับ นี่ดูข้างหลังมี มีอะไรเนี่ย โลบานะ เออ ผมเรียกไม่ถูกหรอก นี่ Honda Fit นะครับ Honda Fit ตั้งแต่มัน Fit จริงๆนะ Honda นี่ อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนด้วยนะครับ สวยงามมาก สวยงามมาก อือหือ เครื่อง Honda มีนี่ปิดด้วยนะ ดู ดู ไม่ใช่ธรรมดานะ บอกเลยคันนี้ เนียนนะครับ เนียนมาก โอเคครับ เราจะไปเข้าร้านแต่งกันแล้ว ไปกันเลย เฮ้ย จอดก่อน โอ้ สวัสดีครับพี่ อ่า ผมมีของฝากมาให้พี่นะครับ ชิคกบม <laughs> เออ เอาไม่ลุกกันอีก ไม่เห็นระเบิดเหรอ เออ ดี อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ เขาไม่หลบ เขาไม่หลบ ผมไม่ผิด <laughs> เขาไม่หลบ ผมไม่ผิด เฮ้เอ้ย ปาดเหรอ ปาดจะ จี เค ไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย นะแต่ผมว่าล้อ ที อี แบบนี้มันไม่สวยนะครับ ผมเลยจะไปเปลี่ยนล้อให้มันสำหรับรถ แจ๊ส จี เค เลยนะครับ ถึงมันจะไม่เหมือนกับ ที อี เท่าไหร่ โอเค เข้าร้านแต่งมาแล้วนะครับ อ่า นี่คือเกราะของรถนะครับ ทำให้มันแบบแข็งแรงขึ้นนะครับ อ่า เอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย อันนี้เบรกนะครับ เบรกเอาแบบเป็น real real เบรกเลยนะครับ โอเค bumper นะครับ ก็คือข้างหน้าตรงนี้นะครับ ใส่เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร เออ ใส่ไป เขาเรียกว่าอินเตอร์นะ เออจำได้แล้ว อันนี้ก็แต่งเครื่องเป็นเลเวลสี่นะครับ แต่งอินเตอร์ก่อนตอนนี้ แล้วก็ท่อนะครับ ท่อนี้เป็นท่อของ เอ แซด ซี หรือเปล่านะ จำไม่ได้ น่าจะใช่นะครับ fender ข้างๆรถ ไอ้มันจะเป็นสีดำอย่างนี้นะ ลองแต่งให้หมดก่อน เดี๋ยวผมค่อยเอาออกทีเดียวนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ นี่ข้างหลังเป็นสีดำนะครับ แต่งเสร็จปุ๊บ hood hood ก็คือนี่ฝากระโปรง ใช้ได้ใช้ได้ ไฟเป็นซีนอน ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนเป็น หนึ่งสองกคแล้วกันครับ ดูสวยดี ต่อไปสีรถเป็นสีขาวนะครับ ผมชอบรถสีขาว อุ้ย สวยเลย เพราะ แจ๊ส จี เค เขาก็แต่งกับสีขาวนะครับ ต่อไปรถเตี้ย อ่า เตี้ยประมาณนี้พอ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ จำไม่ได้ อ่า แต่งแต่งไป เทอร์โบ เทอร์โบก็เอานะครับ ล้อนะครับ ส่วนล้อผมจะเอาดูล้อดีๆนะครับ ล้อจะเหมือนกับ ที อี นะ ดูเอา ดูเอา มันเป็นล้อของทูเนอร์นะครับ ไม่ใช่ทูน่านะ ไม่ใช่ของกิน <laughs> เฮ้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  ต่อไปก็นี่ครับ ล้อเหมือน ที อี ไหมล่ะ ดูก่อนผมจะเอาแบบไหนดี เอาแบบนี้ดีกว่าจะดูเนียนกว่านะครับ นี่ล้อมันจะดูล้อแบบยางใหญ่ๆนะ ผมชอบยางใหญ่ๆมาก เอาประมาณ Desert ตาลพอนะครับ เป็นนั้นว่าสวยนะ Windows ก็คือหน้าต่างนะครับ เอาประมาณ โอ้โห มันก็มืดไป เอาประมาณนี้พอ อ่า แต่งประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ ไปออกกัน เอาเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้อีก เออ ต่อไปเราก็จะเอาแผ่นป้ายทะเบียน เอาไอ้นี่ออกนะครับ นี่ปุ๊บ อ่า ก็จะดูสวยขึ้นมาทันตาเห็นนะครับ อือหือ โดยมีความว่ามันซิ่งขึ้นเยอะ โอ้ยดูแรงขึ้นเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู top speed ของมันนะครับ เราจะไปดูกันที่นี่นะ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ เราไปดู top speed ของมันกันดีกว่าครับผม โอเค เราลอง burn กันก่อนนะครับ โอ้โห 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 ดูล้อ ดูล้อนะครับ นี่ผมปล่อยปล่อยไอ้นี่นะ โอ้โห ควันแบบ อันนี้ลองเอาเต็มๆเลย อืม อืม ดูล้อครับ ดูล้อ อ่ะ ปล่อยตัวออกมา โอเค เหมือนสนามแข่งนะ แล้วก็ถอยตัวกลับลงไป อ่า ไปกันเลยนะครับ อือหือ ไปแล้ว เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยกว่าแล้ว ร้อยยี่สิบ เอาไปเรื่อยเลยครับ จะสุดทางแล้ว โอ้โห ได้ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ โอ้โห ได้ร้อยแปดสิบนะครับ ในครึ่งทางตรงนี้นะ อู้ใจเย็นใจเย็น <laughs> เฮ้ย บินหมดแล้ว อู้อู้หมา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  หมาบอกเกี่ยวอะไรด้วย <laughs> อุ้ย รถไฟ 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 เราจะแซงหน้ารถไฟ นี่ดูนะครับ นี่ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ นี่คือมันซิ่งของมันเอง เฮ้ย โอ้โห มีตรงนี้มาก็ไม่บอก อือหื เอาอยู่เสนียนเลยใช่ไหม เฮ้ยรถไฟหวัดดี จอตูนหน่อยจอตูนหน่อยพวกเออไป เฮ้ยเราต้องซิ่งนำรถไฟครับ พอเราซิ่งนำรถไฟโอ้โหตูดยับเลยเออช่างมัน เราจะปีนขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้นนะครับเดี๋ยวดูว่าเราจะปีนขึ้นไปได้ไหมด้วยรถ ฮอนด้า แจ๊ส จี เค คันนี้นะครับ ไปเลยโอ้โหวิ่งทางรถไฟเออค่อยๆขึ้นไป ความเร็วเริ่มตกแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้โหต้นไม้มาแบบนี้เร็วดูดิแรงรถจะขึ้นไปได้ไหมผมว่าไม่น่าได้อะ ต้องขึ้นตรงนี้ต้องขึ้นรอบข้างเอา โอ้โห ขึ้นได้ให้มันรู้กันไปเนี่ยยากขนาดนี้ ทางโคตรชันนะครับ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะขึ้นได้นะแต่ด่วน เฮ้ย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 ไม่ได้อะเกือบได้เกือบได้ไปขึ้นไปเลย เออขึ้นไป เย้ยอดเขาเฮ้ยไม่ใช่ยอดเขาเออใจเย็นใจเย็นลวงอะไรอย่างงี้โอ้โหเครื่องไม่มี เครื่องข้างล่างไม่มีอะไรลงไปเลยแล้วกันโอ้โห กิ้งเหมือนลูกขนุนเลยเอ้ยหรือลูกขี้เนี่ยโอ้โหดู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 มันกิ้งโอ้โหเต้นลีล่าเฮ้ยไม่ใช่เต้นบัลเล่ ถุยโอ้โห ซิงลงไปได้เฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้วเฮ้ย ความลงน้ำลงน้ำมาลงน้ำไม่ลงไม่ลงไม่ลง อู้ใจเย็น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 อืม ไปรถกระบะรถกระบะ เราจะต้องแอบทำตัวเนียนแล้วก็ ยิงยิงเอ้ย ผมจะพาจิกเอาเอาบอมลงไปดีกว่านะ ดูลองดูบอมยัดหลังรถ เย้ เย้แผนสำเร็จเย้ เฮ้ยเอ้าเฮ้ย เฮ้ยอลูมินาติโอ้โหไม่เป็นไร เฮ้ยเมื่อกี้ปาเข้าไปเต็มๆท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ปาเข้าไปเต็มๆเลยนะเอาอีกรอบเอาอีกรอบ อย่างนี้ไม่ไม่สะใจ เออนี่แหละอย่างเงี้ยของจริง ขับตามตามไป เออค่อยดีหน่อยเมื่อกี้ไม่ระเบิดอือเราก็ตกใจเลยงงเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพลาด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 ลงไปแล้วลงไปแล้ว เอาไหม เอ้ยจะโอ้โหได้แล้วลงไปแล้วไปเลยหนู โอ้โหพุ่งทะยานระเบิดไหมระเบิด อุ้ยแล้วนี่มันอะไรนะเฮ้ยเขาทำอะไรกันน่ะ โอ้โหตำรวจ ตำรวจเมืองไหนเนี่ยโหดจังเลย โคตรโหดนะครับดูดูดูนี่รถของไอ้นี่นะคือเราแบบเข้าไปจับเขาได้ดีก็ได้ จะโหดไปไหนเนี่ยตำรวจตำรวจโอ้โห เราต้องเข้าร่วมแจม อืมงั้นนี่แอบแล้วเท่านี้อะพี่เรามาดูกันดูสถานการณ์เอ้าพี่เป็นไร ผมช่วยไหมพี่ อุ้ยพี่โอ้โหผมซุ่มผมซุ่มเอ้าผมซุ่มตาม อุ้ยพี่ไม่ อุ้ยมีมีของด้วยมีของด้วย โอ้ได้ตังค์ห้าพันน่ะ โอ้โหนี่คืออุ้ยเอ้าใครยิงเราโอ้ยอย่ายิงเราดิเอ้า เฮ้ยนี่ก็มีกระเป๋าเหรอ โอ้โหได้ห้าพันเอ้ยได้หมื่นหนึ่งฟรีๆนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตำรวจตำรวจทำอะไร ฮะทำอะไรเนี่ย เอ้ยนี่มันเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่หว่าที่ตายไปเนี่ย หัวแบบอือเริ่มใสมากเท้ามือไปแบบตุ้ยโอ้ยโอ้ยโทษทีพี่ อ้าวแล้วคุณโรงพยาบาลทำอะไรของคุณเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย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 ใจเย็นดิเฮ้ยโอ้โหยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย โอ้โหผมทำอะไรผิดเนี่ย โอ้โหยิงเฉยเลยแค่ผมไปเดินชนแค่นี้โอ้โหผมทำอะไรผิด ผมไม่รู้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งเฮ้ย เราจะเหินไปหากันนะครับ ยาฮ่า อือหือเป็นรถที่อลังการงานสร้างครับ ถือว่าสวยนะมี roll bar ติดหลังด้วย ใช่ roll bar หรือเปล่าอันนี้ใครรู้บอกทีนะครับ ไอ้ตรงที่มันเป็นไอ้เนี่ยเหล็กอะครับเหล็กข้างหลังอะเรียกว่า roll bar หรือเปล่าที่มันติดข้างหลังกับรถเก๋งซิ่งๆอะครับ โอ้โห รถคันนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เราสามารถพุ่งแรง โหสามร้อยห้าร้อยโอ้โหเอาลงรถเขาโอ้โห โอ้พี่ขอบคุณมากพี่ช่วยผมไว้ไม่ อย่าปล่อยผมลงเฮ้ยรถผมรถผมพี่โอ้ โอ้รถสุดยอดเลยเราเข้ามาหน่อยรถพี่นะครับเราไม่ตายอะสุดยอดจริงๆ โอ้โห รถตำรวจทำอะไรเนี่ยเอ้าไปชนเขาอีก เอ้า เฮ้ยโอ้โห ดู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 เขาคงมีความสุข เราจะเจาะประเด็นข่าวลึกนะครับ โอ้โห ตำรวจตำรวจสายโหด อือหือตำรวจสายโหดเกินไปไหม โอ้ช่างตำรวจเขาเหอะเราไปดีกว่าเราจะมีแค่เพียงขนุนลูกเดียวก็พอแล้ว เอ้าที่อย่างนี้เพิ่งมาหลบอือหือไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเรารอดหายสบายตูดโอ้ปั๊มน้ำมัน โอ้ no ปั๊มน้ำมัน โอ้โห พนักงานไปไหนหมดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะระเบิดชีวิตอือหือเฮ้ย มีมีความน่าน่าร้ายแล้วตอนนี้พุ่งไปเลยแล้วกัน เย้ เย้ ไม่ไม่ตายเว้ยเฮ้ย ไม่ตายเว้ยเฮ้ย เอ้าไม่ตาย ซ่อมก่อนซ่อมก่อนเออซ่อมได้ด้วย เราจะลองปรับเป็นตอนกลางคืนกันบ้างนะว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาเที่ยวน้ำตกกันดีกว่า อุ้ยรถดับเพลิงมาเลยตอนนี้แหละครับมันหายไหม้ไปหมดแล้ว เฮ้ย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 โอ้โหมาถึงก็ปีนเลย อ้อเอื้ออ้า อือหือเอ้ยแล้วหน้าหายไปแล้วมันดูมันเท่มากใช่ไหมหน้าหายเนี่ยฮะ ปึ๊บ ขับซิ่งต่อไปโอ้โหน้ำ เฮ้ยเราขี้เกียจแบบขับทางถนนนะครับเราต้องขับทางแบบนี้ อือหืออือหือ อือหือ สวยงาม เพิ่มสั้นไป เฮ้ยกวาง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 โอ้โห กวางวิ่งตัวสายเลยเฮ้ย อ๋อโอ้ยนกด้วย ขับเลาะเลยแล้วกันหวังว่ามันคงจะไม่จมนะ เอ้ยขับได้อะไม่เป็นไรเลยโอ้โหเหมือนผักตบบ้านไทยเลยแต่มันไม่ใช่อะนะ โอ้โหรถไม่ได้ อือรถชาวร็อก อ่ากลับหัวกลับหัว กลับหัวสักทีนึงเย้ <laughs> โอ้โอ้หยุดก่อนหยุดหยุดใจเย็นพวกใจเย็นพวกโอเคใช้ได้ ก็บินขึ้นไป ขับพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับเหมือนกับเป็นสู่ความเบื้องว่างอันไกลโพ้นเข้าได้หรือเปล่าเยอะฮ่าดาวไม่ขึ้นเพราะเราไม่ได้ปราบโอ้โหทุยเลย อือชนแป๊บ เอาสี่ดาวฮะพอประมาณนี้นะครับ เราก็จะไปป่วนพวกเขากันนะ ด้วยเราจะใช้ปืน ปืนนี้นี่นี่ เอ้ยไปแล้วเลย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 เอาใหม่เอาใหม่ โอเคเจอแล้วครับเอาลงมาสิพี่ อุ้ยพี่อย่าเต้นสิพี่โอ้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 โหมีท่าเต้นประจำท่า เลิกยิงก่อนเรามาเต้นกันออกกำลังกายดีกว่าพี่เอาขึ้นทำไม โอ้ยิงมาตรงรถนี่แหละ เราไม่มีวันตายครับนี่คือรถเหล็กเหมือนคารุมะโอ้โหกองนายพลยศยศเท่าไหร่ในกี่ดาวเนี่ยฮะโอ้โหเต้นโอ้โหบ้าตายโอ้โหโอ้โห เคยสลบไหมพี่ เอาขมอนบูเอาจะขึ้นรถทำไมแล้ว อ้าวแล้วพี่คนที่เขาเต้นจนดองไปแล้วเหรอ อือวีบอนี่ขึ้นกันแบบ สุดยอด อู้ไททัน รถถังอ่ะรถถังคิดว่าเจ๋งอ่ะ ฮะเห็นไหมแจ๊ทำได้โอ้โหเป็นไงรถถังต้องคว่ำไปดิ รถถังยังงง ทำได้ไงรถถังยังงงอ่ะคิดดูชีวิตนี้ โอ้โหยิงอีกแล้ว สู้แจ๊สจีเครถเหล็กรถได้เหรอฮะถามหน่อย คิดจะมาเหยียบรถแจ๊สจีเคเนี่ยหวังไปแล้วยิงอีกโอ้โหยิงพวกกันเองอันนี้ยิงตรงนี้ยิงตรงนี้ ยิงสิ ฮะนี่ก็เอาอีกตัวเหรออีกคันอ่ะ โอ้โหยิงแบบโอ้ ผมจะออกนี่ไงทางนี้แหละบินได้ ว้าวออกได้แล้วโอ้โหกลับมานอนที่เดิม โอ้ ออกได้แล้วเย่ เย่ เอ้ารถ เฮ้ยโอ้โหรถปิวไปนู่น ไกลไปไกลกว่าคนอีกนะ ไปไหนแล้วรถ รถคารุมะเหล็กของเรา ได้แจ๊ดเฮ้ยอย่าบอกนะว่า นั่นเหรอ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่หรอก โอเค เราจะใส่ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วเราจะให้คุณลิงขับหนีบ้างนะ เอ้ย โอ้โห เสกมาอย่าง <laughs> เสกมาอย่างนี้จะทับกันเลยดีกว่าไหมเนี่ยฮะ โอเค เราจะให้คุณลิงขับหนีนะครับ ดูดิว่าคุณลิงจะขับหนีไปได้ถึงไหนนะครับ เอาประมาณนี้พอก่อน ให้คุณลิงเขาลองฝึกหัดขับรถก่อนนะครับ คุณลิงก็ยิ่งขับไม่เป็นอยู่นะ คุณลิงเร็ว เราจะต้องรีบหนีแล้ว เร็ว ตอนนี้เหตุการณ์สถานการณ์แบบย่ำแย่มาก ขับเป็นไหมคุณลิง คุณลิงขับไป โอ้ คุณลิงเอ้ย คุณลิง เออ ถอยหลังออกมา แล้วก็พุ่งทะยานไป เอาเข้าที่เดิมอีก คุณลิงเอ้ย คุณลิง เร็ว คุณลิง ช่วยอะไรผมได้ไหมเนี่ย คุณลิง โอ้โห ดูดูดู พอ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  เลิกขับ เลิกขับ โอเคนะครับ เราจะไม่ให้คุณลิงขับอีกต่อไปนะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ Artist Gamer ก็จะต้องขอลากันไปก่อนนะครับ กับ อืม ท่ามกลางบรรยากาศที่แบบ มันขับอะไร ขับชนต้นไม้ ใครชอบกดไลค์นะครับ โอเค ชอบก็กดไลค์กันด้วย อยากทักทายที่แฟนเพจก็ผมทิ้งลิงก์ไว้แฟนเพจไว้ใต้คลิปนะครับ มาทักทายกันได้เนาะ แล้วก็ใครที่อยากได้รถคันนี้นะ Honda Jazz จี เค นี่ โอเค แล้วก็ไปติดต่อขอซื้อได้ที่ LandonDc นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ของเขาไว้นะครับ ติดต่อขอซื้อกันได้เนาะ Honda Jazz จี เค คันนี้ โอเค พูดคุย ผมอยากให้คนมากดไลค์แฟนเพจกันหน่อยอ่ะ กดไลค์กันอ่ะ กดไลค์แล้วก็ทักทายกันมาได้นะครับ มีข้อสงสัยถามอะไรเดี๋ยวผมจะยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้นะครับ Artist Gamer นะครับ ก็จะต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับ หลายๆคลิปเนาะ ไปดูคลิปเก่าๆกันได้นะครับ หากผมไม่ได้ลงคลิปใหม่ๆ โอเค เราผมลากันไปจริงๆแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ชนอีกเออเข้าไป